อันนี้เป็นน็อตยาว เราขันทั้งสองเลย
ใช่ ตัวเดียวไม่ค่อยอยู่อ่ะมันอย่างนี้
มันเลื่อนได้
ใช่
เราเอาช่วงไหน
ครับพี่
เราจะเลื่อนในตัวนี้ไว้ช่วงไหน
ตัวเนี้ยเหรอเราเล็งให้ปลานี้โดนขอบ
เลื่อนตรงนี้ ให้ตรงกับขอบนี้
แล้วแต่จานนะก็ดูจานอีกทีหนึ่งขยับได้สไลด์ได้
ที่จานด้วย
จานเล็กจานใหญ่ อันนี้มันเป็นรูมาสไลด์
ไม่เป็นไร
ใช่ เดี๋ยวผมอยู่ข้างๆคอยบอกพี่
ครับ
พี่ลองใส่แล้วก็มาเลือกบูท
ลองใส่ดู
เนี่ยจะเป็นตัวเล็ก
อันนี้ถ้าหน้าไม่เรียบก็เราต้องปั่นก่อน
ปัดก่อน
จานปลาย ใช่ เวลาหมุนมันจะไม่เรียบพี่ ด้านหลังมันจะไปตัวนู้น ใช่
เวลาใส่จานเราต้องเอาด้านในออกนอก
อันนี้ก็ได้
เอาอันนี้ออกนอกอย่างนี้ก็ได้ครับ
ได้
อ๋อ
แต่จริงๆเอาด้านนี้เข้า
เอาด้านนี้เข้า
เพราะอันนี้เข้าอันนี้จะติดตรงนู้น เข้าไปลึกเกิน
เข้าไปลึกเกิน
แต่เอาด้านนี้เข้าปลอดภัยกว่า เจียง่ายมันจะเจียง่ายพี่ มันจะมองเห็นไง
ประมาณนี้ได้ไหม
ได้ได้
แล้วก็ ใส่รองแบบนี้
ครับ
ดิโคแบบนี้ก็ได้
ได้ไปเลยอาจารย์เข้าเลย
งานเข้าเลย
เอาน็อตออกสิ
ก็ เอาน็อตออกมา ขวา โอ้วายุผมหมุนไม่ ผิดทาง
ผมมือหมุนไว้เฉยอย่างนี้
ผมหมุนซ้าย
สายเข้าขวาออก
ซ้ายเข้าขวาออกหมุนผิดทางก็เลยไม่ไป เราจะต้อง ใส่แบบนี้
ครับ
แล้วก็
สวมบูทเข้าไปเลย
สมมติ
โยกซ้ายขวานิดนึง หมุนหมุนโอเค นี่ มีตัวบูทเสริม
อันนี้บูทเสริม
พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอก็ ปีเปอร์ใส่
ตัว ใส่
จริงๆเอาตัวนี้ใส่ก่อนก็ได้ นี่ก็ได้ใส่ได้เลยครับมันเลยตัวนี้มาก็ได้แล้วเนี่ย ใส่ได้เลย ได้แล้ว
ก็ ซ้าย
งง
งงกับเกลียว พี่แน่นประมาณไหน
ตึงมือพี่ โอเค
ทีนี้
นี่ก็ปรับตรงนี้เข้า
แล้วก็ ปรับตรงนี้เข้า ปรับตรงนี้ก็คือตัวนี้นะ
หมุนเข้าไปเลยแต่หมุนอันนี้ให้
อ๋อ
คลายนี้ก่อน
อันนี้
คลายนี้ออกก่อน นะ
ครับ
คลายออกไป นะ เพื่อหมุนเข้าไปไม่ให้มันติดนี่แล้วก็หมุน นี้ให้ตรง
ไม่ตรง
เล็งไปเข้ากลางพอดีหมุนเข้าไปเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆ โอเค เนี่ยถ้าใบมันติดแล้วก็ปรับตรงนี้ช่วย แต่ถ้าเอาฝั่งนี้เข้าอันนี้มันจะมานี่ไงพี่จะมองยากมองไม่เห็น
อ๋อ มันจะเข้าไปลึก
นึกออกไหม
ครับ
นี่เราก็ล้างนี่ก่อนเนี่ยเห็นไหมมันโผล่มาเยอะ
ครับ
นี่ก็หน่อยหนึ่งอันนี้ก็หน่อยหนึ่ง
อันนี้เราแล้วก็สุดนิดนึงประมาณนี้เนาะ
ไปพี่
แล้วก็ยังไงต่อ
ล้างก่อน ล้างขอบนี้ก่อน ครับ ล้างทีละข้างก็ได้
ล้างทีละข้าง
เดี๋ยวผมทำให้ดู ล็อกนี่กันเลยปุ๊บ
ครับ
แล้วก็เปิดเครื่อง ใช่ แล้วก็หมุนนี่เข้าเนี่ยกินได้เลย เห็นนะ แล้วก็ปรับไปเรื่อย
ล้างทีละข้างครับ
ใช่ นี่ นะ
ครับ
อีกนิดนึง ปรับไปนิดนึงก็ถอย นะ
อืม
ใกล้เคียงแล้ว อันนี้ก็ปลาย ปลายไม่เท่าไหร่ ปลายไม่หนักเท่าไหร่
ทีนี้ขาข้างนี้
ใช่
นี่ไม่
ถึงอยู่ เนี่ยคมปลายพี่เนี่ยนะคม
ครับเอาคมไปนิดเดียว
ปลายนิดเดียวแล้วก็กินแค่ปลาย นิดนึง
บอกแล้วว่ามันก็ต้องมีเทคนิคใช่ไหมพี่
ไปเรื่อย เห็นไหมเสมอแล้วก็พอ แล้วปิดดูก่อนก็ได้เราเช็คก่อน นะเราปิดดูรูปดู
ดู
ถ้าโอเคก็ไปเดินข้างในเลยคันนี้
ด้านในไม่ค่อยมีแต่ฝั่งนี้มีด้านในแต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีด้านใน
ไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไร
ครับ
ใช่แล้วกินทีเดียวได้เลย แล้วก็ขายแล้วคันนี้ก็กิน
ขายนี่ผมจะลืมตรงขายนี่แหละ ขายเข้า
ใช่ หมุนเข้าไปเลยเกือบสุดเลย
เข้าไปเลยเกือบสุดเลย
ฝั่งนี้ไม่ให้ติดเลย
ครับ
ประมาณนั้นแหละเลยนี่รอยผ้าเบรกใช่ไหมเห็นไหมเราเข้าไปนิดนึงประมาณนั้นแหละได้แล้วแหละ
ครับ โอเคแล้วก็
เปิดเครื่องได้เลย
เปิดเครื่อง
หมุนขวา
ปึ๊บ
กดปุ๊บ
ปึ๊บ แล้วก็
ฝากินได้เลย
ฝากได้เลย พอเสียงดัง
ถอดปิดชิดปุ๊บ3 ที
สามที
ฝั่งนู้นด้วย
ฝั่งนี้ อีกไหมคุณพี่ อีกไหม
ไหนนึง ประมาณนั้นแหละแล้วก็ล็อก แล้วก็เดินเกียร์อะไรพี่
ที่สุดอะ
แล้วก็คลายนี่ อันนี้ไม่ต้องถอยนี่
อ๋อ
ไม่คลายไม่ได้ไม่ไปนะ
ไม่ไปไม่ไป
ใช่ จริงไม่ใส่ล็อกจากตรงนั้น ล็อกมากเดี๋ยวตัวข้างล่างมันสุด ตัวสไลด์มัน
จะสไลด์ไป
ใช่
อืมงานมัน
อีกไหม
ไม่ไป
ไม่โดน
เข้าได้เลยเข้าได้เลย
ได้เลย
ระวังเอา เข้าไป เข้าไป อีกนิดนึง โอเค แล้วคลายนี่ก่อน
ทีนี้ก็ขายนี้
นิดเดียวพอ แล้วก็ปรับ
แล้วก็
กินได้เลย
เข้า อันนี้มันไม่หมุนตามกัน
ก็ จับคู่กันอย่างนี้
อ๋อต้องจับคู่กัน
ใช่จับคู่ อย่างเงี้ยจับคู่อย่างนี้ ล็อกเลย ล็อกนี่ โอเคเดินเกียร์แล้วครับ
เกียร์
เดินได้แล้ว
ฝั่งนี้ไม่โดน
ไม่โดนก็ เข้าเกียร์ว่างก่อน
เดี๋ยววางก่อน
ปึ๊บเหยียบตรงนั้นเข้าไป แต่มันมีขอบอยู่ไง
ไม่โดน
มันมีขอบอยู่
มีขอบอยู่
เข้าไปอีกนิดนึง โอเค ปิดฝั่งนู้นก่อนเลยคลายนิดเดียวพอโอเค
ก็ ไปนิดเดียว
อีกนิดนึงเคลียร์หน่อย โอเค แล้วฝั่งนี้มันเลื่อนแล้วก็ปรับเข้านิดนึง เริ่มใหม่ นิดนึง โอเค เข้าเกียร์เลย
เดี๋ยวนะ
รอจังหวะมันนิดนึง
อ๋อต้องรอจังหวะด้วย
ใช่มันมีจังหวะมันก็ยาวไงได้แล้วรอ
มันเป็นเนินไง
หืม
มันนูนช่วงที่มันนูน
มันนูนยังไง
นูนก็เบรกกับมันนูน
เหรอ
นูนมากเลยเราไม่เกียร์ไง
นี่เข้าไหม
ครับ
อยากจะรู้คือ
ไม่โดนอีกแล้วฝั่งนี้ คุณพี่ฝั่งนี้ไม่โดนอีกแล้ว
ไม่โดนแล้ว
ครับ
ไม่โดนอีกแล้ว
มือเบาถ้ามือหนักกว่านี้หน่อยหนึ่ง
แล้วเข้าไป
เข้าไปเลย
แล้วก็
คลาย โอเค
ดึง
ดึงขาไปเลยเดี๋ยวมันหมุนปุ๊บมันจะไปแล้ว
แล้วนานไหมมันก็เข้าล็อกแล้ว
ปุ๊บปุ๊บไปเลย เนี่ยไม่ใช่ไปปุ๊บทีเดียว เดี๋ยวหัก ไอเนี่ยหักด้าม
ด้ามหัก
ใช่
ใช่เพราะว่า
อ๋อ
ทำไปทำมาค่ะ
มองว่าข้างหลังไม่มีนูนแต่ที่ไหนได้
มันนูน
นูนใช่
นูนลอยเหมือนกันแหละแต่เรามองไม่ดูเฉย
ลอยเหมือนกัน ตรงเนี้ย
แต่ถ้าเราล้างเข้ากันทีแรกมันจะทีเดียวเลย
ครับ
นึกออกไหม โอ้ยจานเป็นร่องลงไปลึก
อ๋อ
จานถ้าเบรกไง
งั้นก็ปล่อยให้มันเดินไปรอบนึงก่อนนะ
ใช่ถ้าเบรก ถ้าจะปลอดภัยก็ปิดเครื่องก่อนแต่จะให้ปลอดภัยนะ
ใช่
ครับ
อันนี้ก็เราล้างไปในตัวไง
อ๋อแต่นี่เราเจียมาแล้วน่าจะ
เจียมาแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าเริ่มใหม่ๆนี่อันตรายเนาะ
ใช่ โอ้เสียวเดี๋ยวไฟแตก
ปิดเครื่องก่อนก็ได้
อันนี้เราล้างมาแล้วไม่เป็นไร
ทีนี้ก็
คลายนิดเดียวพอ
หาย
คลายนิดเดียว
ขายนิดเดียวรอบเลยเลย
แล้วก็ เข้าไปอีก
ครับ อีกนิดนึงฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ อีกนิดนึง
ใช่ เชื่อหน่อยโอเค
ฝั่งนี้ล่ะ
ครับ อีก ปิดใหญ่เลย โอเค
ครับ
สวนเกียร์เลย
เกียร์คนที่บอกดันไปแล้วรอจังหวะ
ดันใช่
อ๋อ
นะนะ
ผมว่าทำไมดันไม่เข้า
แล้วทีเดียวปุ๊บกระเทือนไม่ไป มันเหมือนรถอ่ะมันมีจังหวะของมันอ่ะ
ต้องมีจังหวะเข้าเกียร์ด้วย
ใช่ ไอ้ที่ดันทีเดียวมันไม่ได้มันมีจังหวะเกียร์เป็นร่อง
ครับ
อืม
มาดูฝั่งนี้เรามั่ง ฝั่งนี้จะเป็นยังไง
เสียงเงี้ยเสียงเพราะอะไรอย่างเงี้ย